สวัสดีครับนายสัตวแพทย์ชลทิศศรีสุดาวันหมอเหนือครับจากคลินิกหมอเหนือรักษาสัตว์ครับผม โดยทั่วไปเนี่ยพฤติกรรมนะครับอย่างเช่นพฤติกรรมของกระต่ายเนี่ยกระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลามีความอยากรู้อยากเห็นนะครับตามธรรมชาติแล้วเนี่ยกระต่ายจะมีการขุดโพรงนะครับบางทีเราจะเห็นว่าอยู่ในบ้านอยู่ในคอนโดเราเนี่ยจะเห็นว่าไปคุ้ยตามมุมไปคุ้ยตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่าอย่างกระต่ายตัวผู้เนี่ยมีการสะบัดฉี่ เพื่อทำอาณาเขตโดยรอบนะครับผมหรืออย่างบางทีจะแบบเอาคางมาถูตามตัวเราตามตัวเจ้าของตามสถานที่ต่างๆเพื่อทำ marking นะครับเป็นการแสดงอาณาเขตของเขากระต่ายเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมของของเรื่องของการกินอึตัวเองนะครับเป็นอึ cecotrope อึนิ่มๆอึพวงองุ่นในเวลาช่วงเช้ามืดกลางคืนอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อเอาประโยชน์สารอาหารดีๆกลับเข้าไปเพราะฉะนั้นการที่ได้รับสารอาหารที่ดีๆเข้าไปเนี่ยแล้วเขากินกลับเข้าไปมันก็ทำให้ร่างกายเขาแข็งแรงถ้ากระต่ายของคุณเนี่ยไม่ยอมกินอึพวงองุ่นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพได้หรือว่าอึน้อยลงส่วนตัวนะก็คือน้อยลงมากกว่าหนึ่งร้อยเม็ดต่อตัวต่อวันอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารแล้วนะครับพฤติกรรมการแต่งตัวของเขาเนี่ยอย่างของกระต่ายเนี่ยเขาจะแต่งตัวแต่งตัวอย่างนี้ปุ๊บ การแต่งตัวแถวนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราเห็นมันมีคราบ คราบแข็งๆอยู่ตามมือเขาเนี่ยครับผมบางทีเขาอาจจะเป็นหวัดก็ได้นะครับพอแต่งตัวปุ๊บคราบน้ำมูกก็จะมากลังอยู่แถวๆแขนพอมาแต่งตัวข้างๆตัวก็จะมากลังอยู่ข้างๆตัวอันนี้ก็เป็นการบ่งบอกเอ่อ บอกบอกว่าเออน่าจะมีปัญหาเรื่องของทางเดินหายใจพฤติกรรมการกัดการงับอย่างเงี้ยหรือการขู่เป็นการบ่งบอกถึงว่าเอ่ออารมณ์ที่หงุดหงิดไม่พอใจของเขาได้นะครับบางทีการมีการขู่เวลาสมมติเราจะเข้าไปในบริเวณที่เป็นอาณาเขตของเขาต้องการเขาต้องการความพื้นที่ที่แบบเฉพาะตัวครับผมบางทีถ้าสมมติว่าเรายื่นมือเข้าไปในกรงบางทีจะมีเสียงขู่กุ๊ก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 อะไรเงี้ย ทำให้เรารู้ว่าอ่าเขาไม่พอใจนะที่เราจะไปล่วงเกินความเป็นส่วนตัวของเขากระต่ายรักดูยังไงกระต่ายจะมาอ้อนครับมาอ้อนมาเลียเราเลียตามมือเลียตามขาเลียเลียเลียอยู่นั่นแหละ นั่นคือเขารักเรารักมากกระต่ายดีใจแสดงแสดงลักษณะไง กระโดดดืดดึงดึงดึงวิ่งวิ่งมากระโดดกระโดดกระโดดสะบัดตัวอันนี้คือเขาสบายใจร่าเริงนะครับผมแต่ถ้าเกิดกระต่ายป่วยเขาก็จะอยู่เฉยๆนิ่งๆนั่งท่ากกไข่นั่งท่าแม่ไก่นะครับที่เขาบอกกันว่า เอ่อกระต่ายจะนิ่งๆยิ่งมีความเจ็บปวดสมมุติว่าท้องอืดหรืออะไรเงี้ยจะเห็นลักษณะของตาเขาเนี่ยจากตาโตๆที่แบบลืมตาใสๆตาค่อยจะหลีหลีหลีก็คือมีการมีความเจ็บปวดภายในนะครับผมแล้วก็จะนั่งนิ่งมากขึ้นไม่กินอะไรไม่กินน้ำไม่กินอาหารไม่กินหญ้ากระต่ายนี่เป็นสัตว์ที่ชอบอาหารใหม่ๆ คือบางทีเนี่ยเราให้ไว้เนี่ยไม่เห็นมันกินเลยอะไรเงี้ย แต่ความจริงบางทีเขาก็อาจจะไปไปเล่นไปกัดบ้างงับบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องคอยหมั่นเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอาหารบ่อยๆนะครับ ถึงแม้เขาจะดูเหมือนไม่ไม่ค่อยกินหรือว่ากินน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพยายามเปลี่ยนเพื่อเป็นการกระตุ้นความอยากอาหารของเขาด้วยนะครับผมเหล่านี้ก็จะเป็นพฤติกรรมที่ควรรู้คร่าวๆของกระต่ายนะครับผม ขอบคุณครับ